โอ้ย แค่คิดถึงราคาน้ำมันที่พุ่งสูงขึ้นจนแทบจะไม่ไหวทุกครั้งที่เติมถังก็ทำให้หลายคนรู้สึกหนักใจแล้วใช่ไหมครับ แต่เดี๋ยวนี้มาดูกันเถอะว่าวันนี้ วันที่ 12 ตุลาคม 2568 ราคาน้ำมันล่าสุดเป็นอย่างไรบ้าง และเชื่อเถอะว่ามันมีเรื่องน่าสนใจที่หลายคนอาจมองข้ามไปเลยทีเดียว ผมจะพยายามอธิบายให้เข้าใจง่ายๆสไตล์เพื่อนคุยกันแบบสบายๆ แต่เต็มเปี่ยมข้อมูลที่เป็นประโยชน์เพื่อให้แม้แต่คนที่เพิ่งหัดขับรถก็ตามทันได้เลยครับ จากข้อมูลที่มาจากบริษัท Bangchak จำกัดมหาชนซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ประกอบการน้ำมันหลักของไทยนั่นและแก๊สโซฮอล์ 95 ยังคงจำหน่ายอยู่ที่ราคา 32.15 บาทต่อลิตร ส่วนแก๊สโซฮอล์ 91 ก็อยู่ที่ 31.78 บาทต่อลิตรนะครับ เพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นแก๊สโซฮอล์คือน้ำมันเบนซินผสมเอทานอล แอลกอฮอล์จากพืช ซึ่งช่วยลดการปล่อยมลพิษและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากกว่าเบนซินปกติ ถ้าคุณเป็นคนชอบใส่ใจเรื่องไอเสียรถก็ลองเลือกใช้แก๊สโซฮอล์ดูสิครับ มันไม่เพียงแต่ประหยัดโลก แต่ยังอาจช่วยให้เครื่องยนต์ของคุณสะอาดขึ้นด้วยแนวคิดนี้เหมือนกับการเลือกกินอาหารออร์แกนิกแทนอาหารทั่วไป เลือกที่ดีต่อสุขภาพและโลกใบนี้ มาดูด้านดีเซลกันบ้างครับ ราคาดีเซลพื้นฐาน B7 วันนี้อยู่ที่ 31.44 บาทต่อลิตรลดลงมา 0.50 บาทจากราคาก่อนหน้า ซึ่งเป็นข่าวดีสำหรับคนขับรถบรรทุกหรือรถยนต์ดีเซลทั่วไป เพราะมันช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายในการเดินทางได้ไม่น้อยเลย ส่วนดีเซลพรีเมียมอย่างไฮพรีเมียมดีเซล SB7 ก็จำหน่ายที่ 45.64 บาทต่อลิตรลดลงเช่นกัน 0.50 บาท ดีเซลพรีเมียมนี้เหมาะสำหรับรถยนต์ที่มีเครื่องยนต์ทรงประสิทธิภาพสูง เพราะมันให้การเผาไหม้ที่ดีขึ้นและลดควันดำออกมา แต่แน่นอนว่ามันแพงกว่าดีเซลธรรมดา เหมือนกับการเลือกซื้อของแบรนด์เนม นี่คุ้มค่ากับคุณภาพนั่นแหละครับ แต่ที่นี่คือจุดที่หลายคนมองข้ามไป การปรับราคาน้ำมันแบบนี้มันสะท้อนถึงอะไรกันแน่ ถ้าดูดีๆแล้วการลดราคา 0.50 บาทดูเหมือนจะเล็กน้อย แต่ถ้าคิดถึงการผันผวนของราคาน้ำมันโลกที่ขึ้นขึ้นลงลงตามปัจจัยต่างๆ อย่างสงครามสภาพอากาศ หรืออุปสงค์พลังงาน ก็ทำให้หลายคนสงสัยว่าการกำหนดราคาน้ำมันในไทยมันยุติธรรมแค่ไหนกันนะ บางคนอาจบอกว่ามันควรลดลงมากกว่านี้เพื่อช่วยเหลือประชาชนในช่วงที่ค่าครองชีพสูง แต่ฝ่ายตรงข้ามก็อาจโต้แย้งว่ามันจำเป็นต้องปรับตามต้นทุนจริงๆ เพื่อรักษาความยั่งยืนของอุตสาหกรรมน้ำมัน และนี่แหละคือส่วนที่อาจทำให้เกิดความเห็นแตกต่าง คุณคิดว่าการปรับราคาน้ำมันควรพิจารณาปัจจัยอื่นๆ เช่นการลดภาษีสำหรับคนทั่วไปหรือไม่ หรือว่าเราควรหันไปใช้พลังงานทดแทนมากขึ้นเพื่อหลีกเลี่ยงการพึ่งพาน้ำมันจนเกินไป แชร์ความเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างสิครับ บางทีมุมมองของคุณอาจจุดประกายไอเดียใหม่ๆให้คนอื่นได้คิดกัน สรุปราคาน้ำมันวันนี้ให้เห็นชัดๆอีกครั้งนะครับ ดีเซล ไฮพรีเมียมดีเซล S ราคาลิตรละ 45.64 บาท ไฮดีเซล S ราคาลิตรละ 31.44 บาท เบนซินแก๊สโซฮอล์ แก๊สโซฮอล์ 91 SEVO ราคาลิตรละ 31.78 บาท แก๊สโซฮอล์ 95 SEVO ราคาลิตรละ 32.15 บาท ไฮพรีเมียม 97 แก๊สโซฮอล์ 95 ราคาลิตรละ 49.84 บาท แก๊สโซฮอล์ E85 SEVO ราคาลิตรละ 27.89 บาท หมายเหตุสำคัญ ราคาที่ผมเอามาแจ้งนี้อ้างอิงจากบริษัท Bangchak จำกัดมหาชนต่อเท่านั้นนะครับ ดังนั้นควรไปตรวจสอบราคาจริงๆณสถานีเติมน้ำมันใกล้คุณอีกที เพราะอาจแตกต่างกันไปตามแต่ละแห่ง และอย่าลืมว่าทั้งหมดนี้ยังไม่รวมภาษีบำรุงท้องที่ของกรุงเทพด้วยครับ ส่วนราคาพรุ่งนี้จะเริ่มมีผลตั้งแต่เวลา 5 นาฬิกาเป็นต้นไป ไว้เจอกันในอัปเดตครั้งต่อไป Advertisement.